สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ทั่วโลกเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็เข้าสวนอีกแล้วพี่น้องเอ๋ย เก็บมะเขือเทศจ้ะ กินบ่ทันแล้วเด้นี่ ถ้าได้สุกนี่ สุกหลายขนาด หน่วยเหลืองๆ โอ้ นี่จ้ะ อยู่ในบ้านก็ตั้งหลายเลยพี่น้องเอ้ย กินบ่ทัน บ่รู้ว่าสีเหลืองนี่เฮ็ดซอสได้บ่ เคยเฮ็ดซอสแต่สีแดง สีแดงก็มีบ่ค่อยหลาย แต่ว่าสีเหลืองนี่หลาย พุ้น พี่น้อง เก็บเอาเฉพาะลูกเหลืองๆ ก่อน ซุมที่มันบ่เหลืองคักก็เก็บไว้ก่อน เบิ่งต้นนี่ สูงขึ้นถึงพุ้น พุ้น สูงคัก มัดให้มันเลื้อยไปกับไอ้ต้นองุ่นเลย เพราะว่าบ่มีไม้ค้ำแล้ว มันสูง เบิ่งนะพุ้นน่ะ ลูกน้อยๆ ยังเต็มอยู่ หนาวสิมาแล้วพี่น้องเอ๋ย จนว่าได้หักกิ่งทิ้ง หักง่าทิ้งไว้ยอดมัน บ่ให้มันขึ้นต่อ ให้มันบำรุงลูกมันเนาะ เพื่อที่จะได้ลูกใหญ่ๆ แบบนี้ ให้มันสุกเร็วๆ ปาปริก้านี่ก็สุกแล้วเด้อจ้ะ เป็นปาปริก้าสีเหลืองเนาะ สุกแล้ว บ่กล้าเก็บไปกินพี่น้อง กำลังสุกงามเลย ไปเข้าสวนใหญ่กันบัดนี้ เมื่อวานย้ายต้นฝรั่งมา เอ้ย หน่อไม้ฝรั่งมาปลูกทางนี้ ย้ายมาจากมุมพู้นเนาะจ้ะ มุมพู้น ปกติเขาจะอยู่ทางนั้น เราเลยเอามาปลูกทางนี้ จัดระเบียบสวนพี่น้อง ทางนี้มันจะบ่ขวางคนเนาะ แต่ทางนั้นก็จะขวางแหน่นิดนึง ปีหน้าก็จะปลูกเนาะ แต่ว่าจะปลูกลูกใหญ่หลายกว่า เพราะว่าเอาไว้เฮ็ดซอสมะเขือเทศพี่น้องเอ๋ย ปีนี้บ่คิดว่าสีเหลืองมันสิหลาย อันนี้ก็จักสิสุกหรือบ่สุกก็บ่รู้คือกัน ทีแรกคิดว่าจะปล่อยให้ลูกเขาสุกเนาะ จั่งสิย้าย บัดนี้ก็เลยย้ายก่อนเมื่อวานนี้ ย้านหนาวมาแล้วเขาจะช็อกถ้าย้าย ย้ายมาเมื่อวานนี้ก็หดน้ำอย่างเปียกเลย แล้วก็จะเกลี่ยดินดีๆ แล้วก็จะเฮ็ดร่องเขาเนาะ นี่ เก็บไป เพราะว่าเดี๋ยวจะได้มารื้อตรงนี้ออก แล้วก็จะเอาต้นกระเทียมหอมมาปลูกต่อกันนะจ๊ะ ส่วนพริกก็เริ่มสุกอีกแล้ว ฮ้อน อากาศกำลังเริ่มฮ้อน ทยอยเก็บเรื่อยๆ จ้ะ นี่ก็จะเป็นสีม่วงๆ จะแดงแล้ว พริกช่อสีม่วงเนาะ มีทั้งช่อทั้งบ่ช่อ อันนี้จะเป็นช่อ หลากหลายสายพันธุ์ผสมอยู่ในกอเดียว เบิ่งต้นบักพริก อันนี้ก็สุกแล้ว จะเก็บไว้เฮ็ดพันธุ์เนาะจ้ะ ตัดใบออกหมด ให้เขาได้รับแสงแดดเต็มที่ เพื่อที่จะให้เขาสุกพี่น้องเอ๋ย อากาศเริ่มเย็นแล้วยามคืน บางมื้อบ่ถึง 10 องศา เหลืออยู่ 9 เหลืออยู่ 8 เนาะ ยามมื้อเช้าก็หญ้าก็เปียกเบิด น้ำหมอกหลาย ตัดใบออกเบิดทุกต้น เหลือแต่หน่วย ใบก็จ่งไว้หน่อยนึง เพื่อให้เขาปรุงอาหารเนาะ มะเขือเทศก็แตก อากาศเย็น ทยอยเก็บไปเรื่อยๆ อยู่ในบ้านก็ทึบหนึ่ง กินบ่ทัน ว่าสิเอาไปให้ย่า ย่าก็ซื้อแล้ว ย่าซื้อมะเขือเทศ อยู่ในสวนมี ย่าก็บ่กิน เพราะมันเป็นสีเหลืองกับไอ้ลูกออกสีดำๆ ย่าว่ามันบ่แม่นมะเขือเทศว่าซั่น ลาวก็เลยบ่กิน คะน้าใกล้สิได้ผัดแล้วพี่น้องเอ้ย แรดิชนี่บ่รอดดอก บ่เห็นเป็นหัวเลย ใกล้สิได้ผัดคะน้าแล้วจ้า โหระพาก็สิได้ตัดอีกรอบหนึ่ง แล้วสิถอนทิ้งเนาะ เพราะเริ่มหนาวแล้ว สิเก็บแช่แข็ง สิเก็บสตรอเบอรี่ให้แซ่บเนาะพี่น้อง วานบ่ได้เก็บ เมื่อวานกินอันเก่า มื้อนี้ก็สิมาเก็บใหม่ สุกทุกมื้อ ก่อนที่นกสิมาพ้อ ขออนุญาตเปิดหาก่อนเด้อจ้ะเด้อ หนอนจะกินทางใต้ ข้างล่างหนอนจะกัด ตรงที่มันติดดิน หนอนตัวดำๆ มันสิมุดขึ้นมากินเนาะ น้องพี่น้อง สตรอเบอรี่ลูกใหญ่ๆ โตๆ รอบที่สองของปีเนาะจ้ะ เบิ่ง หลีอยู่ในขนาด ใน หาก็บ่เห็น ได้เปิดหาเอา นี่ สองหน่วยใหญ่ๆ นี่กำลังสุกพี่น้อง ลูกใหญ่สีแดงเนาะ อันนี้ลูกที่เป็นฮอยขูด ขูดกับไม้ตัวนี้ ลัก ผิวเสียเลย แต่ไม่เป็นไรกินได้ ต้นนี้ก็จะเป็นใส่ตำบักหุ่งพี่น้อง ต้นลูกสีแดง หวังว่าสิสุกก่อนหนาวเนาะ มันเหลืออีกหม่องหนึ่งพี่น้องบ่ทันได้เก็บ เบิ่งต้นนี้พี่น้องเอ๋ย ดกคักดกแน่ ลูกใหญ่พร้อม จนว่าพาต้นหัก กิ่งหัก ดีนะหักบ่เบิด ถ้าหักเบิดนี่ โอ้ เสียดายเลยแหละพี่น้องเอ๋ย ต้นนี้กำลังแก่ กำลังสุก เบิ่งเนี่ย ต้นเดียวมีสองกิ่งเนาะ ดกๆ พันธุ์นี่ ลูกสีดำเนาะจ้ะ สีดำอันใหญ่ พุ้นอยู่ในพุ้นอีก หวังว่าสิสุกก่อนหนาวเนาะ อากาศยามมื้อเช้า อากาศดีพี่น้อง บ่ทันได้ร้อนหลาย นี่เป็นแตงรุ่นที่ 3 เนาะจ้ะ ที่ปลูก หวังว่าสิได้กินก่อนหนาว อันนี้เป็นแตงลูกน้อย แตงลูกน้อยๆ บ้านเฮา กำลังจับดอกจ้ะ จับหมาก ได้มัดขึ้น หาน้ำมามัดขึ้น คลิปนี้บ่มีหยังหลาย แต่พี่น้องพามาเข้าสวน เก็บสตรอเบอรี่ให้น้องแสบเนาะจ้ะ แล้วก็เก็บมะเขือเทศนำ นี่แนวที่เฮาได้มื้อนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะจ๊ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ